สวัสดีครับ พบกับรายการ Around You รู้รอบรั้วมศว ใน 180 วินาที วันนี้เราจะพามาชมงาน University PR Network Expo 2022 หรือ KnowMeMore โดยในงานนี้นะครับ จะมีการนำเสนอผลงาน และแนะนำการศึกษาต่อของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมหาวิทยาลัยต่างๆ อีก 8 ที่ด้วยกันนะครับ ในงานจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆที่มาร่วมงานนะครับ เราจะถามน้องๆกันว่ามาจากที่ไหน อยู่ชั้นอะไร สนใจคณะอะไรบ้างครับ
จากโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมค่ะ อยู่ม.6 สนใจในคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
สนใจคณะสังคมศาสตร์
สนใจคณะสังคมศาสตร์ค่ะ สนใจคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี4ค่ะ สนใจคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาจีนค่ะ
สนใจคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
สนใจคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
นวัตกรรมสื่อสารสังคมสาขาการแสดงและกำกับภาพยนตร์ค่ะ
สนใจมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษกสบครับ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนเบญจมาราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ชั้นม.6 ค่ะ สนใจคณะกายภาพบำบัดค่ะ
หนูสนใจคณะสังคมศาสตร์สาขานิติศาสตร์ค่ะ
นวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ
มาจากโรงเรียนมัธยมวัดท่าทองนะคะ
คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ
อยากเข้าคณะวิศวะโยธาค่ะ
มนุษยศาสตร์ค่ะ
คณะสังคมศาสตร์ค่ะ
อยากเข้าคณะที่เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนอาจารย์ของโรงเรียนต่างๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับงานนี้บ้างครับ
กลับมารู้สึกผูกพันเหมือนเดิมนะคะ ที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่อบอุ่นสำหรับครูเสมอนะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คืออบอุ่นสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กอยากจะเข้าที่นี่ต่ออีกนะคะ
โรงเรียนธัญรัตน์จังหวัดปทุมธานีค่ะ ยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนเข้ามาดูงานนิทรรศการในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทางมศวที่จัดงานดีๆอย่างนี้ให้แก่นักเรียนแล้วก็คณะครูแนะแนวนะคะ ได้นำความรู้ข้อมูลไปเผยแพร่ต่อให้กับนักเรียนที่โรงเรียนค่ะ
เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เข้าร่วมนะคะ จะนำข้อมูลที่ได้รับข่าวสารจากคณะสาขาต่างๆของมศวค่ะ ไปเผยแพร่ให้นักเรียนรับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หวังว่าปีหน้าหรือปีถัดๆไปนะคะ จะมีโอกาสได้มาร่วมงานนี้อีกนะคะแล้วก็มีมหาวิทยาลัยหลาย ๆ ที่นะคะ เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะได้นำข้อมูลไปประชาสัมพันธ์นักเรียนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงาน KnowMeMore สามารถติดตาม EP หน้าได้ที่ Around You รู้รอบรั้วมศวสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ